ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กำลังจะไปห้องสมุดนะคะ เพื่อที่จะไปอ่านหนังสือกันค่ะ ซึ่งห้องสมุดที่มหาวิทยาลัยเจิ้งต้านะคะ ก็เป็นห้องสมุดที่เพิ่งจะเปิดใหม่ในปีนี้นะ แล้วก็เหมือนต้อนรับเราเลยนะคะ เพราะว่าพอเราเข้ามาปุ๊บ ห้องสมุดก็เสร็จปั๊บ และเป็นห้องสมุดที่ ยิ่งใหญ่อลังการ ดาวล้านดวงมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่าห้องสมุดข้างในมีอะไรยังไงบ้างนะสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนเจิ้งต้าก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เลือกมหาวิทยาลัยนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ข้อดีมากๆเลยของห้องสมุดที่นี่นะคะ ก็คือมันเป็นวิวภูเขาค่ะ เดี๋ยวหันให้ดูนะ อันนี้คือห้องสมุดใหญ่ที่ทุกคนจะเข้าไปแล้วข้างหลังอาจจะเป็นตึกอ่านหนังสือแบบเงียบนะคะ นี่นะคะ ข้อดีของห้องสมุดที่นี่ก็คือเป็นติดภูเขาแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่อ่านหนังสือถ้าเราเลือกมุมดีๆเราก็จะได้อ่านหนังสือวิวภูเขาเลยนะคะ ซึ่งตรงเมื่อกี้นั่นนะคือทางเข้าที่จะเข้าไปอ่านหนังสือตรงห้องสมุดกลางนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เป็นสำหรับการนั่งทำการบ้านหรือว่านั่งอ่านหนังสือแบบเงียบๆจริงๆนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็คือจะมีกฎว่าคนที่เข้าไปอ่ะจะต้องแบบว่าห้ามแม้กระทั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์นะทุกคน เพราะว่าถ้าพิมพ์คอมพิวเตอร์เสียงคีย์บอร์ดก็จะดังแล้วจะรบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นห้องที่เงียบมากจริงๆแล้วแต่ว่าวิวก็คือดีมากนะเดี๋ยวให้ดู มันคือตึกนี้นะคะทุกคน ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปนะคะ เราก็จะต้องมีการ log in process ต่างๆ เพื่อที่ทำการจองที่นั่งนะคะ แล้วก็จะได้เห็นวิวภูเขาแบบนี้ แล้วก็มีสวนอย่างนี้ หน้าตึก นะทุกคน แล้วก็นั่นคือภูเขานะคะ นี่นะคะ ทางเข้ามีเขียนว่าเป็น Lakeside Reading House นะคะ ก็คือเป็นบ้านสำหรับ อ่านหนังสือริมทะเลสาบ อันเงียบสงบของเราอ่ะ เข้าไปกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนข้างหน้านะทุกคนสำหรับสแกนบัตรนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปสแกนบัตรนักเรียนเราตรงนี้ แล้วมันก็จะมีโซนที่นั่งให้เลือกทั้งหมด 4 โซนนะคะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะนั่งตรงไหน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็น silent zone หมดเลย ก็คือห้ามทำเสียงดังใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งไม่ได้มาสักพักแล้ว แต่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นโซน E ที่เห็นวิวภูเขา ก็เดี๋ยวเลือกโซน E นะคะ แล้วมันก็จะมีที่นั่งมาให้เราเลือกแบบนี้นะคะ ว่าเราอยากจะนั่งตรงไหน จำไม่ได้อะน่าจะแถวนี้มั้งที่เห็นภูเขาอ่ะเลือกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราได้ที่นั่งเป็นโซน E เบอร์ 18 ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่งเปิดเทอมนะคะ ก็เลยทำให้ยังไม่ค่อยมีนักศึกษา มาใช้บริการเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงใกล้สอบก็คือคนจะเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งตรงนี้ก็เป็นที่นั่งที่เห็นวิวภูเขาด้วย เดี๋ยวจะให้ดูว่าเห็นวิวภูเขาเป็นยังไง เห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงจุดที่เราเลือกนะก็คือเบอร์ 28 นี้นะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาข้างนอก แล้วก็เห็นลำธารข้างนอกด้วยแบบนี้ สงบร่มรื่นมากนะคะ ตรงห้องนี้นะคะก็จะมีเครื่องหมายบอกอย่างนี้นะทุกคน ซึ่งตอนนี้เรายังอ่านไม่ออกนะคะ แต่ว่าเราเข้าใจว่า เขาบอกว่าแบบห้ามใช้ เครื่องคิดเลขหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเสียงที่กดอาจจะดังรบกวนคนอื่นได้ จริงๆแล้วว่าที่นี่คือต้องเงียบมากๆเลยอะทุกคน แล้วจริงๆเราก็อาจจะ พูดเสียงกระซิบอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่ได้นะ ถ้าเป็นเวลาปกติที่แบบว่านักเรียนมาอ่านหนังสือกันอย่างจริงจังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากเพิ่งเปิดเทอมก็เลยไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการเท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึกว่าเราแอบพูดเบาๆได้อยู่นะ เพราะว่าแทบจะไม่มีคนเลยในนี้นะคะ ตรงข้ามนั้นนะคะ จะเป็นห้องสมุดใหญ่นะทุกคน ก็คือสามารถไป นั่งแล้วก็ใช้เสียงได้ใช้คอมพิวเตอร์ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ อยู่ตรงข้ามกันแค่นี้เอง คนนอกจากโซนที่เป็นโต๊ะนั่งแบบจริงจังแบบนั้น แล้วก็มีโซนให้นั่งแบบชิลๆตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเอาของมาฝาก ตรงนี้เพื่อที่จะไปนั่งอ่านหนังสือก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้โล่งมากไม่มีใครเลยจ้าแม่ เงียบกริบ ทุกคนตรงนี้ก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติเราอยากจะออกไปทำธุระชั่วคราวแล้วยังอยากจะจองที่นั่งของเราไว้ก่อนเราก็สามารถมา เซตในระบบนี้ได้นะ หรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนที่นั่ง เรารู้สึกว่าที่นั่งเราไม่ work ก็คือมาเปลี่ยนในระบบนี้โดยที่ไม่ต้องออกไปตรงนี้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนกับเครื่องที่เราเข้ามาตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเงียบเกินไป เดี๋ยวเราจะไปนั่งอ่านหนังสือ อีกที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถใช้คอมได้ อ้าวปิดไม่ออก ที่ไต้หวันนะฝนตกหนักมาก แล้วเขาก็จะมีที่วางอย่างเงี้ยไว้สำหรับห้องสมุดที่เนี่ยแทบทุกที่เลยนะคะ ก็คือให้เด็กเอาร่มมาใส่ไว้ในรูตามร่องนี้ได้เนาะ แล้วก็มีบริการเป็นถุงพลาสติกให้แบบนี้ด้วยนะคะ ไปอ่านหนังสือห้องสมุดใหญ่กัน ทุกคนจะบอกว่าปกติมันจะไม่คนน้อยขนาดนี้นะทุกคน มันจะไม่ได้เป็นห้องสมุดเหมือนห้องสมุดร้างแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะมีคนมาอ่านหนังสือกันเยอะมาก แล้วทุกคนก็จะแบบ เงียบแบบเงียบมากในห้องนั้น แต่ว่าวันนี้เหมือนแบบ <laughs> มันเพิ่งเปิดเทอมแหละมั้ง ก็เลยไม่มีใครจะต้องตั้งใจอ่านหนังสือขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ใช้บริการอันนั้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอีกห้องสมุดนึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดเทอมนะ แต่ว่าจากที่เราเคยเข้าไปดูก็คือมีคนเยอะประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าห้องสมุดใหญ่ มีคนเยอะแค่ไหน ทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของห้องสมุดนี้เลยก็ได้ก็คือเขาจะมีที่ให้เล่นเกมได้แบบนี้นะทุกคนก็คือปังมากนะคะ เพราะว่าชั้นล่างก็คือใช้เสียงได้อยู่ อ่ะก่อนจะเข้าไปไม่ได้เข้าสักทีนะทุกคน อันนี้คือที่ยืมหนังสือนะคะ ก็คือสมมติว่าถ้าเรายืมหนังสือไปแล้วแบบว่าเราจะต้องมาคืนในวันที่ห้องสมุดปิดหรือเราขี้เกียจจะเข้าไปข้างในเราก็คือสามารถ คืนกับระบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษให้ด้วย แต่เอาจริงๆเรายังไม่เคยที่จะต้องคืนหนังสือด้วยระบบนี้นะ ทุกคนตรงนี้เป็นวิวจากชั้นแรกนะคะ ก็คือ จะเห็นได้ว่าห้องสมุดคืออลังการมากนะทุกคนมันจะเป็น layer ชั้นๆขึ้นไปแบบนี้แล้วก็มีที่ให้อ่านหนังสือได้หลากหลายมุมเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ชั้นแรกก่อนนะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นที่ที่สำหรับ นั่งได้แต่มันจะไม่ค่อยมีโต๊ะนะมันก็จะเป็นเชิงแบบโซฟาแบบนั้นนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เหมือนเป็น museum หรืออะไรสักอย่างของเจิ้งต้านะคะ แต่ว่าเรา ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคืออะไร ตรงนี้นะคะที่บอกก็คือเป็นโซนสำหรับคนที่อยากมา เล่นเกมเนี่ยสามารถมายืมบอร์ดเกมอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนก็คือเป็นโซนที่แบบว่าให้ มาเล่นเกมกันตรงนี้ได้ปังไหมเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเกมอะไรให้ยืมบ้าง นี่นะคะก็จะมีทั้งบอร์ดเกมเอ่ยใดๆเอ่ยมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเกมด้วย ปังสุด นี่คือเขาเล่น Overcooked กันอยู่นะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอร์ดเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนกันนะคะทุกคน ซึ่งเราชอบมากเลยนะที่เขาเอาเกมมาแบบเข้ามาอยู่ในห้องสมุดอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็มองว่าเกมก็ถือว่าเป็นสื่อการเรียนการรู้อย่างหนึ่งที่แบบว่าคนสามารถมาหาความรู้ได้ แล้วก็กระตุ้นความสนใจได้มากกว่าสื่อทั่วไป เดี๋ยวมาดูชั้น 4 กันนะคะ ชั้นเนี้ยก็คือจะเป็นชั้นที่ปังเหมือนกัน เพราะว่ามีห้อง meeting room แบบนี้ให้เรามาจองใช้ได้ เราก็คือสามารถจองผ่านระบบออนไลน์ของเจิ้งต้านะคะ แล้วก็มาใช้ได้เลย มันก็จะมีระบุอยู่นะว่าแบบห้องประชุมเนี้ยสามารถใช้งานได้แบบขั้นต่ำกี่คน แล้วเราก็ต้องใช้รหัสนิสิตของเราไปจองนะคะ นี่ก็จะมีหลากหลายเลย ปกติคือจะเต็มเอียดนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เหมือนว่าเป็นช่วงที่ทุกคนเพิ่งเปิดเทอมนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีใครมาใช้บริการเท่าไหร่ เนี่ยถ้าเราไม่ได้จองมาจากบ้านนะทุกคนก็คือ มาจองกับเครื่อง ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อจะใช้งานห้องประชุม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ย ทุกคนมันเป็นวิวภูเขาแบบนี้เหมาะกับการเรียนมากนะ ต่อไปห้องนี้ชื่อ Information Classroom นะคะ อันนี้ก็คือจะมีคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆได้มาใช้ อันนี้เป็นห้อง B ก็คือจะเป็นมุมประมาณนี้ นี่เขาก็จะมีหนังแบบนี้นะคะ ให้ เด็กๆมายืมแล้วก็มานั่งชมตรงนี้ได้นะ ก็จะมีหนังเข้าใหม่หนังภาษาจีน ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะ ก็คือพอยืมเสร็จนะทุกคนเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบที่นั่ง mini theater ให้มานั่งกันได้อย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถมาดูหนังตรงนี้ได้ ไม่ต้องไปโรงหนังก็ได้นะ แล้วมีหลายที่มีอีก แล้วก็แอบเห็นมีน้องๆมานั่งดูหนังกันด้วยนะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งแบบ แยกเดี่ยวนะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะนั่งเรียนแบบใช้สื่อการเรียนการสอนแบบคนเดียวประมาณนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งแบบแยกคนเดียวแบบนี้ด้วย ก็คือดีงาม แต่เอาจริงป่ะตั้งแต่เรียนมาเรายังไม่เคยมาใช้บริการดูหนังเลย รู้แค่ว่ามันมีแต่ว่าไม่เคยใช้นะคะ ส่วนใหญ่จะมาอ่านหนังสือมากกว่า เดี๋ยวเราพาไปดูที่นั่งประจำของเราที่เราชอบนั่ง เป็นแหละ ที่นั่งประจำของเรานะคะ ก็คือจะเป็นโซนนี้นะคะ ก็คือเป็นโซนตรงกลางที่เราถ่ายให้ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ ก็คือมันจะเป็นโซนที่แบบถ้านั่งตรงนี้แล้วแบบอ่านหนังสือแล้วเบื่ออะไรเงี้ย ก็คือสามารถเหลือบมองไปที่วิวข้างๆได้ก็จะสวยงามมาก เป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอเรานั่งตรงนี้ใช่ปะแล้วเราอ่านแล้วเราเบื่อเราก็มองขึ้นไป ก็จะเห็นแบบความสถาปัตยกรรมห้องสมุดที่แบบเป็นเลเยอร์สวยงามแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่ามีกำลังใจในการอ่านหนังสือขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่แบบว่าถ้าสมมติวันนั้น feeling แบบไม่ได้อยากอ่านหนังสือในห้องสมุดสถาปัตย์แต่ฉันอยากได้ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ มันก็คือจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง ข้อดีอย่างหนึ่งคือเราอะวางคอมวางอะไรไว้ที่ห้องสมุดอย่างเงี้ยทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ย บ่อยมากนะทุกคน แต่ว่าของที่นี่ไม่เคยหายเลยแม้แต่ครั้งเดียว เป็นข้อดีของไต้หวันนะที่เรารู้สึกว่าแบบอยู่แล้วมันค่อนข้างปลอดภัย ทุกคนคะมุมอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าธรรมชาติมากๆนะ แล้วตรงนี้ต้องพูดเสียงเบามากเพราะว่ามีคนอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้ค่อนข้าง ประมาณหนึ่งนะคะ ก็คือมุมนี้จ้า นี่ก็คือจะนั่งอ่านอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นวิวออกไปข้างนอกที่ตรงนู้นนะคะ ก็คือรื่นเริงบันเทิงจิตมากๆนะทุกคน วิวก็คือจะสวยประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือวิวเดียวกับ ห้องสมุดข้างนอกเมื่อกี้ที่เราพาไปดู
Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home.
ประมาณนี้
Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
ทุกคนค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศห้องสมุดของเจิ้งต้านะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวจะไป อ่านหนังสือต่อแล้วนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แถมวิวยามค่ำคืนให้อีกหนึ่งนะคะทุกคน ตอนกลางคืนก็คือยังสวยงามด้วยแสงไฟแบบนี้เด้อ กลางคืนก็สวยอีก